สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา บี โอ เล่ Channel ครับ วันนี้ก็มีข่าวพลิกแพลงนะครับสำหรับเดอยองนะครับ คดีอาจพลิกครับ สื่อสเปนเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเจอปัญหาใหญ่ในการคว้าตัวแฟรงกี้เดอยองอยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อ แฟรงกี้เดอยองกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์บอกกับทั้งบาร์เซโลนาต้นสังกัดในลาลีกา และแมนยูไนเต็ดว่าตนเองไม่ต้องการอำลาถิ่นในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากสปอร์ตสื่อกีฬาของสเปน เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าปีศาจแดงและเจ้าบุญทุ่ม บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นคว้าตัวเดอยองวัย ยี่สิบห้า ปี ไปร่วมรังโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านยูโร บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆ อีกจำนวนหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับล่าสุดสื่อเมืองกระทิงดุอ้างว่าเดอยอง ไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายทีม และอยากอยู่ที่ถิ่นแคมป์นูต่อไป โดยบอกให้ทั้งสองสโมสรรับรู้แล้ว ส่งผลให้แมนยูไนเต็ดต้องเจอปัญหาใหญ่ในการปิดดีล และอาจต้องล้มไปก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้ ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเดอยองก็เคยยืนยันชัดเจนว่าต้องการเล่นให้กับบาร์ซ่าต่อไป หลังได้รับความสนใจจากแมนยู เดอยองได้กล่าวว่าบาร์เซโลนา เป็นสโมสรในฝันผม รวมไปถึงตอนที่ผมเป็นเด็กๆ ผมก็พูดแบบนี้เหมือนกัน ผมไม่เคยผิดหวังกับการเลือกเส้นทางของผม แม้ว่าผมจะต้องการคว้าแชมป์มากกว่านี้ แต่ผมไม่เคยผิดหวังในการเลือกเส้นทางของผมเลย ผมอยากอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อไป เดอยองกล่าวไว้ในเวลานั้น เอาละครับงานนี้คดีพลิกนะครับ เดอยอง อยากอยู่กับต้นสังกัดเดิมนะครับ อย่างบาร์เซโลนานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตอย่างไรเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ